อร่อยไหม
Yeah.
อร่อยนะคะ ร้านขายของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลค่ะ กับแม่นุชนะคะแม่นุชจะให้ดูวันนี้นะ4 มีนาแล้วหิมะยังลงอยู่นะคะ ก็เข้าสปริงแล้วนะคะกำลังจะออกไปห้างกันค่ะ หิมะลงมาปรอยๆนะคะ สองสาวไปนู่นแล้ว หิมะลงปรอยๆนะคะวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะซิเร็ว สวัสดีค่ะ จะไปไหนฮะลมแรงค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีนาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นๆของฤดูใบไม้ผลิหรือว่าสปริงนะคะ หิมะลงมาเกาะขนตาแม่นุช หิมะยังตกอยู่เลย ยังหนาวอยู่เลยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับต้นกระเทียมแม่นุชนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปเที่ยวห้างค่ะ ตามพวกเรามากับวันหนาวๆแบบนี้ค่ะ วันหนาวๆก็ไม่อยู่บ้านนะคะ ไปกันค่ะ Let's go ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์คิงนะคะ นี่เลย นี่เลย
Wow!
ได้อะไรมา
They have björn!
อ๋อ
Det är björn! Se det panda!
นี่ ได้อะไรมา
Är det panda?
ของเล่นเหรอ
Se det panda!
แพนด้าโอ้เห็นไหมอะไรในนั้น
Jeg får samme som Samantha. Se.
อ๋อ อยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์คิงค่ะ
En av de har.
สั่งอะไรมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นนี่แฮมเบอร์เกอร์เซตของผู้ใหญ่2ชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายของผู้ใหญ่2เซต แล้วก็จะมี chicken nugget ของเด็กๆนะคะ แล้วก็ของเล่นค่ะ อร่อยไหม อร่อยปะโอ้ย <laughs> ฝากท้องที่นี่ค่ะ แค่นี้หมดไปที่ 460 โครนเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำด้วยค่ะ ไม่ลืมบอกว่ามีเซตมีน้ำด้วยนะคะ ก็จะเป็นโค้กค่ะ มาแล้วมาแล้ว อร่อยกันใหญ่ ของชอบ เด็กๆค่ะ
Er begge to samme?
นานๆที อร่อยไหม
Ja.
อร่อยนะคะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายเขาจะมีซอสเป็น ถ้วยแบบนี้ให้จิ้ม
Hei, det er min!
โอ้ย อันนี้ของหนูเหรอ เป็นซอสกระเทียมอะไรแบบนี้ค่ะ
Her er det min stad.
อร่อย เค็มๆมันๆ ซอสกระเทียม จิ้มกับเฟรนช์ฟราย แล้วก็จะเป็น เป็นนี่เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์คิงค่ะ แถวเมือง
Ikke den!
ที่แม่นุชอยู่
Hva likte ikke du?
ทำไมล่ะ
Ikke den!
อันนี้อะไรเนี่ยบุช
Ja, du skulle ha Sprite, sa du.
Hun sa det.
ไม่ชอบน้ำแล้วทีนี้พ่อสั่งสไปซ์มาให้
Kanskje vi har det?
เดี๋ยวมาเอาน้ำให้มาม่ามีน้ำเนี่ยน้ำด้วยค่ะ หวาน
Vi må jo helle ut denne her, da.
ไหน
Så det
เต็มเต็มจอกับแม่นุชนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าแม่นุชอีก
Mamma, kan du
ขอตัวกินก่อนนะคะ
hjelpe meg å åpne?
open เดี๋ยวเปิดน้ำให้ลูกก่อน เปิดไงล่ะน้ำอ่ะ
Nei, ikke åpne sånn. Får jeg det?
ดันนะก็จะมี
Her, det er min kopp.
เฟรนช์ฟรายแบบนี้นะคะ
Du ødelegger den.
แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น
Mamma, du ødelagt den.
ซอสกระเทียม
Mamma, du ødelagt den. Nei.
เออแล้วอะไรล่ะมันถ้าไม่เอาออกมันก็เปิดไม่ได้ มีลูกที่บ่นใครมาบ่นกัน นี่ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วมีเฟรนช์ฟรายเนาะกินกันค่ะ ไม่มีเวลาคุยกันเลยค่ะ
Får ingenting.
เคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลยทำไมล่ะ
Jag vet inte.
ฟ้าดิ
Det kommer ingenting, men jag vet att det är något.
Hva kom ingenting?
ร้านขายของที่นี่ค่ะ ได้อะไรมา ได้ไก่อีสเตอร์ค่ะ มีซันซิล body lotion ด้วยค่ะ ซากุระ ลอง ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเนาะ อยู่ในร้านขายของใช้
Det er skikkelig.
อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกนะคะ นี่ ผู้ช่วย เข็นตะกร้ารอบร้าน มีเตาปิ้งย่างแบบนี้ขายด้วยค่ะ คล้ายๆเตาหมูกระทะบ้านเราเลย แต่เป็นสำหรับย่างบาร์บีคิวนะคะ 99 โครนจบภารกิจช้อปปิ้งนะคะ
Velkommen igjen.
ที่นี่จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ ต้องไปจ่ายเงินมาไม่งั้นเขาจะส่งบิลไปที่บ้านค่ะ
Snø.
ออกมาก็เจอกับหิมะนะคะ หิมะกำลังตกเลย วันนี้ก็วันที่ 4 มีนาแล้วนะคะ แต่ว่าหิมะยังตกอยู่ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามเกาะนะคะ ที่มองเห็นมาจากบ้านแม่นุชข้ามไปอีกเกาะหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะคะ สะพานข้ามเกาะข้ามทะเลค่ะ ยาวเหมือนกันที่มองมาจากบ้านแม่นุชแล้วจะเห็น ที่เคยถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยไปลูกไปเดิน ถึงบ้านแล้วหิมะเยอะเลยใช่ไหม ฮะ ถึงบ้านแล้วเดินดีๆสิ แต่หิมะนั่น เดินสิ เร็ว ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วอีลงตุงนางค่ะ ไปห้างมา ถึงบ้านแล้วนะคะ กับบรรยากาศหนาวๆนี่ ได้ของมาอีลุงตุงนางนะคะ เดี๋ยวแม่นุชรีวิวให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ พ่อลูกเข้าบ้านไปแล้วเพราะว่า วันนี้4 มีนาแล้วค่ะ ก็ถือว่าเข้า ฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าหิมะยังตกอยู่ ไม่รู้จะให้ดูนี่ตอนที่ออกไปก็หิมะนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละพาไปเที่ยวห้างนะคะ สามีเพิ่งจะกลับมาตอนแรกบอกว่า ไปทำงาน10กว่าวันไปไปมามาก็ 2-3 อาทิตย์นะคะ ก็เลยพาเด็กๆไป ซื้อของนะคะ แล้วก็ไปแวะกินข้าวสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ ยังไงแม่นุชก็ฝากไว้สำหรับคุณแม่ขาแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บายค่ะ บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ